สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คดีพลิกอีกตลบ ภรรยามาหาสามีแล้วจ้า สามีถอนแจ้งความแล้วด้วย คดีพลิกอีกตลบ ภรรยามาหาสามีแล้วจ้า สามีถอนแจ้งความแล้วด้วย จากกรณีนายมนิตยืนยันว่าต้องการที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับภรรยาที่หนีไปกับผู้ชาย ซึ่งรู้เพียงแต่ชื่อว่านายวิทยาไม่ทราบนามสกุล และต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวมาดำเนินคดี และเอาเงินมาคืน ขณะที่นายมนิตกล่าวว่า ทีแรกตนว่าจะไม่แจ้งความแล้ว เพราะภรรยาโทรมาหาว่าขอให้หยุดให้ข่าว โดยขอเวลาสัก หนึ่งถึงสอง วันจะกลับมาบ้าน พร้อมเอาเงินมาคืนทั้งหมด รวมถึงยืนยันว่าไม่ได้หนีไปกับผู้ชาย แต่ขัดใจที่ลูกชายพูดด้วยไม่ดี หนีไปเพราะความโกรธ ตอนนี้เริ่มทำใจได้แล้ว เดี๋ยวจะกลับมา ทีแรกตนก็เชื่อ แต่ปรากฏว่าวันนี้กลับติดต่อไม่ได้อีก ตนปรึกษาทุกคนดูแล้ว มั่นใจว่าภรรยาน่าจะหลอกลวงเพื่อถ่วงเวลา ประวิงเวลาไม่ยอมคืนเงินที่หนีไปกับผู้ชายมากกว่า จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความดำเนินคดี เพราะแน่ใจแล้วว่าภรรยาไม่มีความจริงใจ สาเหตุที่โอนเงินเข้าบัญชีภรรยา เพราะตนไม่มีบัญชีธนาคารของตัวเอง ตนเขียนหนังสือไม่ค่อยได้ ส่วนที่ภรรยาอ้างว่าลายเซ็นหลังสลากเป็นลายเซ็นภรรยานั้น เพราะตนเขียนหนังสือไม่ได้ เลยให้ภรรยาเซ็นแทน ยืนยันว่าการโอนเงินเข้าบัญชีภรรยาไม่ได้โอนเข้าให้ด้วยความเสน่หา แต่เป็นการฝากไว้ในบัญชีเท่านั้น ตอนนี้มั่นใจว่าภรรยาหลอกแน่นอน ส่วนหลังจากได้เงินคืนแล้ว ค่อยคุยกันอีกที ตนอาจจะถอนแจ้งความ หากกฎหมายสามารถทำได้ เพราะเห็นแก่เคยอยู่ด้วยกันมา หลังจากได้เงินคืน หากไม่มีที่ไป ก็อาจจะให้พักในบ้าน ให้อยู่กับลูกๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนนี้ลูกสาวอายุ สิบเอ็ด ขวบ เรียนป ห้า คิดถึงแม่มาก จนไม่อยากเรียนต่อ แต่อาจจะไม่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน แบบเดิมสักระยะ เพื่อดูใจกันก่อน ที่สำคัญขอให้คิดถึงลูกคนเล็ก ตอนนี้ลูกไม่อยากไปโรงเรียน เพราะเสียใจมากที่แม่ทำเช่นนี้และอายเพื่อน ตอนนี้อยากย้ายไปเรียนที่อื่น หรือไม่ก็ออกจากโรงเรียนไม่เรียนต่อ ล่าสุดทำเอาคดีพลิกไปเลยจ้า หลังหนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์ภาพ ลุงยืนคู่ภรรยา พร้อมระบุว่า หอนของจริง ห้าห้าห้า พลิกอีกตลบ ภรรยามาหาสามีแล้วจ้า สามีถอนแจ้งความจ้า ถ้าพลิกอีกรอบให้คนอื่นรายงานนะ ผมพอแล้ววิ อ้าว หอน อีเจี๊ยบเลียบด่วน สั่งเพชรดีกรีให้หน่อย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ